เดี๋ยวแอดมินเป็นน่ะ
มาถึงก็ประเดิมเลย
โอ้แอดมินโหดเกิน
ถ้ามันเล่นอยู่นี้ก็กูจะฆ่าตายไม่เครียดเดินวนอย่างนี้ทั้งวันไม่เล่น
<laughs> เกิน เออไม่ได้เล่นโชว์โหดซะแหละ สายปั่นสายปั่น ใครโดนวะ
แม่งเล่นหลบกูจังเลยกูโดนมากสุด
<laughs> เกินแอดมิน
มึงไม่ต้องช่วยมันนะกูจะฆ่ามันสองคน
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวมึงค่อยไปตามหาทีหลัง
เอ้ยเราเองเพื่อนใจเย็นๆ ใจเย็น
เฮ้ยหนีไปเดี๋ยวมันรู้
ๆเออเออ โอ้โหสองคนเลยเหรอ
เออ แม่งเล่นตัวตีนกู
มันกวนตีนยังไงวะ
มึงเข้าใจมุกที่กูเล่นเมื่อกี้กับมึงปะล่ะ
อ๋อ
เออเล่นสลับอยู่นั่นแหละสองคนเลยเล่นอยู่ด้วยกันด้วย
เกิน <laughs> เกินไป เดี๋ยวเราหาเครื่องปั่นไฟก่อนจังหวะนี้ อะไรแดงๆวะน่ะ
กำลังวิ่งไปให้ไกลที่สุด
โอเคโอเค
ได้มันตายไว
<laughs> เกิน เราหาเครื่องปั่นไฟอยู่เนี่ย ไหนวะ
แต่งแน่
เออแตกหนึ่งสวย
เรียบร้อย ไอ้ต้องไปฝั่งนี้มันจะไกลสุด ให้เวลาปั่นสองเครื่องครับเหลือเครื่องสุดท้ายกูจะข้าม
โอเค
เนี่ยไอ้เหี้ยอยากเล่นกับทีมใช่ไหมกูเล่นว่าไอ้สอง
อ้าวเฮ้ยทำไมเราเหลือคนเดียววะ
ไอ้สองคนนั้นมันเพื่อนไง
อ๋อ
ที่เหลือมันออกไปเลย
เล่นเล่น แล้วเราต้องปั่นอีกกี่เครื่องวะเนี่ยสามเครื่อง
สามใช่กูเลยบอกให้ปั่นสองเครื่องฟรีไง
อ๋อเกินเกิน
ไปเดินเปิดประตูเล่นครับ
นั่งปั่นเครื่องยาวๆครับจังหวะนี้
แม่งออกไปแล้ว
อ๋อ
ออกจากเกมไปเลย เหี้ยอยากเล่นกันทีนะคนดี
อ๋อ พลาดเฉยเลย
ว่าเกินแค่นี้ยังกด
พลาดดิกำลัง คันผมเลย เออคันผมเฉยเลย เฮ้อฝนตกชาวนาจริงๆเล็กอีกสองเครื่องสินะ
อีกเครื่องหนึ่งเลย
อ๋ออีกเครื่องหนึ่ง แล้วอะไรคืออีกสองอะ
ก็ต้องปั่นอีกสองเครื่องไง
เดี๋ยวหาเครื่องก่อน
เร็วๆมาแล้วมาแล้วทางไหนข้างหน้ามึงไงเบส ไปลูก หันหลังยิงด้วยกูยิงอยู่ สองตัวพ่อมึงอ่ะ กูดูไม่ทราบ สองตัวไอ้เหี้ย เป็นดีไป
แอดมินจะมีไหวพริบที่ดีหรือเปล่านะ
อะไรอ่ะ
<laughs> การเปิดประตูไงล่ะ
เอ๊ะ
กำลังปั่นไฟ
แม่งเข้ามารอสี่คนเลย
ปั่นไฟอย่างยาวนานนะฮะ อือหือเกือบไปละ ไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่เล่นลิ้นเหรอ
ว่าไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้เราหนีเลยเหรอ ไอ้นี่แล้วเราจะพูดยังไงวะ
เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีครับ
<laughs> หวัดดีเหรอหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เดินมาเจอวันนี้น่าจะเอ๋เลยอ่ะ
ขอเวลาอีก
ลุก
20 วิขอเวลา20 วิ
อ่ะเดี๋ยวคุณเดินไปไกลๆก่อน
โอ้เกิน
จะได้ 40 วิไม่ได้
20 วิ นะ ยี่สิบวิ
กดเลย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 
เหี้ย
กดละไปเลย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 
อ่า
ไป
เรียกมาเตอ
เกลียด
เชื่อยังมันตีข้ามมิติได้อะ
เลยไปเลย
เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงไหนดีวะ
หลังวะเอา
หามุมอับปีไว้ก่อน
แล้วมันซื้อของตรงไหนวะนายซื้อแบบพวกอะไรที่นายบอก
ร้านค้าสีเขียวอ่ะ
ร้านค้าเขียว
เดี๋ยวบอกไอ้เชี่ยมึงไม่จบกันสักทีวะ
จะเกรียนเราใช่ไหมเนี่ยอ้าวแต่เรายังปั่นไฟไม่เสร็จนี่ทำไมไม่เห็นมีประตูขึ้นอ่ะ
ก็มันเหลือเครื่องนึงไง
อ้าว เดี๋ยวให้เราไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งก่อน
ดาวไป
เอ้ยขออีกเครื่องหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวกูพาไปหาเครื่องปั่นไฟ
เอ้ยเครื่องเดิมมาพาเราไปเครื่องเดิมดิ
เออเออเออ เชี่ย
เครื่องปั่นไฟเครื่องเดิมอยู่ไหนอะ
ไม่กูจะให้มึงปั่นใหม่
ไอ้เชี่ยนี่ <laughs> เล่นลิ้นจะจัดเลยนะ
เลี่ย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 
<laughs> โอเคปั่นใหม่ก็ได้มา <laughs> อะไรวะเนี่ย
เป้า ไม่กูไม่บอก
<laughs>
เชื่อปั่นเชื่อปั่น เดี๋ยวมึงเล่นยี่อะไรกัน ในเชิงปั่นแต่เชิงปั่น
ขอเวลาสักพัก ขอเวลาอีกสักพักเถอะ ไอ้เราเปิดประตูดิ
เกิน
อยากได้ยา
เปิดประตูแต่เราไม่ได้หนีอ่ะเหมือนไอ้กรณ์อ่ะ
เกินไป
อะไรวะ
เอาทำไมตรงไม่มาวะเออมาแล้ว
บั๊กไงบั๊ก โอ้ยประตูของข้า
คือ นะ
นั่นจะได้หนีวะเนี่ย ก่อนจะเสร็จก็โดนทุบตายมาดิ
เปิดเยอะ ดูว่าเป็นยี่อะไรกัน
ก่อนจะเปิดได้โอ้โหนานอ่ะ
แต่ผมจะรอนะ
ไม่กด skill มันก็นานดิ บอกอะไรให้นะเว้ย เวลาเปิดประตูกูจะฆ่ามึงได้เว้ย
ไปไปไป
นี่ไง
เกินเกิน อ้าว
เกมโอ
ไม่ได้แดกผมหรอก
เวอร์
อ้าว